ลงมาแล้วมาเลย
ไป ขึ้นแล้วครับผม เห็นไหม โอ้โหสูงเลยครับ
โอ้
ท่านผู้ชม ครับนี่ครับหนาวหนาวครับ หนาวก็เป็นว่าวอีลุ่มครับ ปล่อยเลยปล่อยเลย
มันไปตามลมแล้ว
โกยห้อง
เฮ้ยดึงมาทางนี้
มาน้องมาแล้ว อาทิตย์ลมละ
พี่โก้ล่ะ พี่โก้พี่โก้ พี่โก้ โก้ขึ้นแล้ว โก้
ไปเลยไปเลย
เร็วเร็วเร็ว เร็ว โก้ เร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว ก็เร็วเร็ว เร็วเร็วดูดู ขึ้นเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเอ้ยควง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  โอ้ปีกมันแข็ง
ดึงดึงดึงเปลี่ยนดึง
ดึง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 
ลงหมดเมื่อกี้ยังสูง
จบวัดเชือกเหรอพี่
แล้ว สูงกว่านี้เมื่อกี้อ่ะ นี่ดิ แล้ว สุดยอดว่ะมันก็สุดยอด
เร็ว
นี่ครับดูหน้าตาคนทำครับ
เร็วเร็วดูหน้าตาคนทำ ลมมันมดโอ้โหแดด ลมมันมด
โอ้ลมมันมด
อ้าวขึ้นแล้วเฉยแล้วอยู่เฉยแล้วยันอยู่เฉยแล้ว
ลวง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 
มันล่วงใส่หลังคา
เออได้ยังไม่พันหนึ่งคืออยู่เนาะไปเอียงเลยพันหนึ่งเว้ย
ยังไม่ไปมาไอ้แผนไปลง ไปเลยไปเลยตอนแรกเปลี่ยนไปแบบ
โอ้ดูผู้
ไปลงไปก่อน
ผู้ไม่เข้าแต่ ลมไม่มีลมไม่มี
ลมมืดแล้วเอามาแล้วลมเฮ้ยลงมาแล้ว ตอนแรกสูงก็เนี่ยโอ้โหแบบโคตรเหลือก็โคตรอ่ะ หลังคาบ้าน
เร็ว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  รอดรอดรอด ตาลายละ
ลงลงลงบาย ลมไม่มี
ลมไม่มีลมไม่มีหรอก
โคตรสูงอ่ะเมื่อกี้
ผมแก่จน ผมไปจนพี่ต่อเชือกอ่ะ พี่ต่อเชือกอ่ะ ผมไปขึ้นไปอ่ะข้างบนนู่นอ่ะ เออ เนี่ย
มันตกปีนอ่อนไม่ขึ้นดี ปีกันอ่อน เออเต็มแข็งพวกเราอ่ะ
อะไรแข็ง
เออ
ตัวที่ถามแล้วพี่
ใช่
ทำนะ
เพราะว่า ถ้าปีกอ่อนอ่ะมันจะถูกลมง่ายไงเออถ้าปีกแข็งต้องลมแรง
ตอนแรกผมทำว่าจุฬา
เออ
ไม่คืน
นี่คือนกปัจจุบันมันต้องได้แบบสัดส่วนของมัน
เอา
เออ
เอาของกัน
นู้นไปจับเองไปจับตรงกลางตรงกลางอ่ะ
ไปอีก ให้พี่อ่าน เออขอลองรอบนึง มันไม่ขึ้น เออคอยดูมึงคอยดู
ลมมัน
เออคอยดูคอยดู
เหมือนลมมันตีย้อนกลับอ่ะ
เออ
เออมาเถอะ
เดี๋ยวรอลมมาก่อน อ่าน
เอาล่ะเฮ้ย
เฮ้ยลงมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เอาให้พี่อ่านก่อน เออ ไป
ไป
ว้าว
ขึ้นแล้วเอ้ยไปไปไป ไปไปไปลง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 เลยไปลงไปลง
สายไฟเหรอ
เออ
แกเชือกออก แกเชือกออก
นะมันแม่ปุ้ม
เมื่อกี้ยังสูง
แกออกเลย
สายล่างไม่ใช่อะไรระวังสาย
อย่า
แกยัง
แกออกแกออกแกกระสาวออก เอามีดไปตัดออกไปตัด
มีดอะ มีดได้ยัง
บอกแล้วอย่าเล่นท่ายะ
เอามีดไหม เอาดิ
ก็มัดกระตุกไว้ให้มันเด้
เออ
ถ่ายคลิปนะ
คลิปเนี่ย
มีคลิปลง
โอ้ยลงเป็น4คลิปว่ะ คลิปกระถินเนี่ยนะ
กระถินกี่คลิป
4
บุญเนาะ
พอ
จะไปสายมาปะ
เอามาเถอะ
ลงไปขี้เลยไปขี้นู่นเลย เนี่ยลากไปถึงเลยเออดึงไปเออนั่นแหละ ตัววิ่งช่วงเช้าเนาะ
ช่วงเช้า
เออ
มันแรง
โอ้ยเชือกมันใหญ่ เนาะเชือกกูว่าจุฬาเว้ย นักเชือกพอดีโก้ย มันนักเชือกพอดีแหละ <laughs> เชือกจุฬาเนาะ
ผมเอาเชือกขาวๆเด็กครับ
เดี๋ยวนี้
เอาเชือกอันนี้พี่มาวิ่งยอดจุฬาไง
พี่ต้องชื่อเชือกขาว เชือกขาวดี
เอาแม่งพีอีไปโหลด
เพราะแบบเนี้ยมันนักเชือกไง
ก็ หาพีอีไปโหลดมัน100 เมตรอะจบเลย40 บาทนะ เนาะมอน40 บาท50 บาทอะ
เออ
พีอีหนึ่งอะ เออไม่ขาดหรอก ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เบาดีด้วย100 เมตรสิ
บ้านผมมีอยู่ประมาณ
เออ
50 เมตร
ฮะ ฮะ
ไปดูดิ เรียบร้อยแล้ว
อากาศดีไป
ฮะ มันเป็นบอก พี่เขาถามไม่ดี ก็มัดใหม่เลย
เอาไหน
ทำไมมันย้ายมาอยู่หางหมดเลย
แข็งตีมแข็งก็
ฮะ
ตีมแข็ง
ดูดิ มันย้ายมาอยู่หางหมดเลย
โอ้ปีกแข็ง
แข็งไหม
เออแข็งเลย อ่อน
แต่เนี่ยไม่งอแล้วอันนี้เอาปีกของว่าวจุฬามาทำ
โอ้ยปีกแข็ง
ทั้งอันเลย
คน
ฮะ นู่นน่ะแก้เชือกยังที่มันพันอ่ะแก้แล้วไปวิ่งไป
ไปวิ่งมา
เหนื่อยก็เพราะวิ่งเบาเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเพราะอะไรละ
เออ
เอาไหม
วิ่งมา
ลำนี้ขึ้นพี่โก้บอกว่าถ้าลำนี้ไม่ขึ้นพี่โก้จะไม่พับแล้ว ขึ้น
อ๋อควงทิ้ง
อันนี้ขึ้นแล้วนะ
จุฬา การทำจุฬาไอ้การทำเอาไปไอ้ลุ่มขึ้นนี่ไม่ต้องทำแล้วทิ้งเลย เอากระดาษอ่ะเออดีกว่า
อ๋อ
เออเอากระดาษว่าก็เอาไอ้
มัดแล้วก็อันนี้ยิงเอา
ใช่เอาเนี่ย
เอ็นมัด
ผมทำเบา
เอาได้มาแต่ปล่อยไว้ยังคิดดีกว่าอีกยังง่ายกว่าอีกใช่ไหม เอาไปก็พอแล้ว ก็พอแล้ว เอากระดาษเลย
ว้าวว่าวกระดาษผมเคยทำเด็ก
เออ
หมุนเลย
หมุนใช่ไหม
ถอดมันอะไรเงี้ย
ต้องใส่หางไปเอา
หมุนเลย ปีกกับหางมันหักไง
ไอ้ได้ ไอ้ยกเว้นนะแต่ถุงน้ำข้างอันนั้นแหละมันไม่ขึ้นดอกเปียก
ปล่อยแก หนึ่ง
เอา
หนึ่ง
เอาเร็วๆ
หนึ่ง
เดี๋ยวลมกัน
แล้วลม
เดี๋ยวผิวปากก่อนเด้อ ผิว
เรียกลมเรียกลม
เออผิวปากการเรียกลมไง
ตอนที่พ่อผมทำแรกๆไม่มีหางเลย
พร้อมยัง
เออ
แล้วค่อยต่อทีหลัง
เร็วๆลมแรงเร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว หนึ่ง เอาสิ ไปยัง
เร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว
สองไป
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไปฝั่งนั้นหรอฝั่งซ้ายปะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยลมไปตามลมเว้ย
ไปตามลม
เออเอาไปลงไปแล้วไม่ใช่หรอก
ติดทางอื่นไม่ไหวอย่าติดสายไฟนะก่อน
สาวสาวเลยอัน
เปลี่ยนเขานั่นไง
สาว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 
ลมหมด
เอาเลยเอาเลย
ลมมดลมมด
เร็วเร็วเร็ว สาวลงมาสาวไปนู่นเลยสาวไปโน่นน่ะ
ลม
เออเออ
ล่วงล่วง
ล่วงล่วง เออพอพอเหนื่อยเหนื่อย ทำไม
เดี๋ยว ความสำเร็จ
ต้องเรา เออหน่อยตรงนี้
ปีกกันก่อน
เออ
ตุ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เออ ไปโอเคพี่ได้คลิปละ
มากูดึงเองก็ได้
คลิปหน้าเจอกันเออได้คลิปแล้วครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ